วันนี้เรามาอยู่กันที่โรงพยาบาลบาโนบากินะคะ โรงพยาบาลบาโนบากิตั้งอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟใต้ดินยอกซัมค่ะ เป็นอาคาร 8 ชั้นนะคะ เป็นตึกของโรงพยาบาลเลย โดยโรงพยาบาลเนี่ยก่อตั้งมาแล้วกว่า 24 ปีนะคะ ซึ่งคุณหมอที่มีชื่อเสียงก็คือคุณหมอโอชางฮยอนค่ะ คุณหมอเป็นหนึ่งในทีมแพทย์นะคะจากรายการ Let Me In ค่ะ โดยคุณหมอจะได้รับหน้าที่ผ่าตัดเคสที่เป็นเคสของโครงหน้าและขากรรไกรที่มีความยากและซับซ้อนเป็นพิเศษนะคะ ท่านแรกคุณหมอโอชางฮยอน หนึ่งในคุณหมอผู้ก่อตั้งโรงพยาบาลบาโนบากิ คุณหมอเชี่ยวชาญด้านโครงหน้าและขากรรไกร ไม่ว่าจะเป็นเคสยากๆแค่ไหน มีความไม่สมมาตรของจุดใดบนใบหน้า คุณหมอก็สามารถแก้ไขให้ได้ผลลัพธ์ออกมาดี จนเปลี่ยนชีวิตหลายๆคนมาแล้วในรายการ Let Me In และเหล่าคนไข้ของโรงพยาบาลตลอด 20 กว่าปีที่ผ่านมา ท่านต่อมาคุณหมอบันแจซัง คุณหมอผู้ก่อตั้งโรงพยาบาลอีกท่านหนึ่ง มีความเชี่ยวชาญด้านยกกระชับ ดูดไขมัน เสริมหน้าอกและชะลอวัย มีผลงานระดับประเทศมากมายอย่างรายการ Let Me In หนังสือ The 18 Master in Plastic Surgery เรียกได้ว่าเป็นคุณหมอที่มีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับไปทั่วเอเชีย คุณหมอยูกีฮุน คุณหมอเจนใหม่ที่เชี่ยวชาญเรื่องศัลยกรรมตาและจมูก โดยเฉพาะจมูกของผู้ชาย คุณหมอสามารถออกแบบได้อย่างมีความธรรมชาติ เพราะปัจจุบันผู้ชายก็หันมาทำศัลยกรรมเพื่อเสริมบุคลิกกันเป็นเรื่องปกติ ทั้งในเกาหลีและอีกหลายๆประเทศ รวมถึงลูกค้าคนไทยก็มีลูกค้าผู้ชายที่นิยมจะไปทำศัลยกรรมกับโรงพยาบาลบาโนบากิ เพราะที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องศัลยกรรมผู้ชายเช่นกันค่ะ คุณหมอลีจูยอง คุณหมอเชี่ยวชาญด้านตา จมูก และการยกกระชับ เป็นหนึ่งในคุณหมอที่ดึงเอนโดไทได้ดีและมือเบามากๆค่ะ งานของคุณหมอจะได้ความธรรมชาติ ทั้งสายฝอและสายเกา สวยแบบมีคลาสสุดๆ คุณหมอปาร์คออนจู คุณหมออีกหนึ่งท่านที่เชี่ยวชาญด้านการศัลยกรรมตาและจมูก ลูกค้าวัยรุ่นจะเป็นงานถนัดของคุณหมอ อยากได้ตาจมูกไอดอลเคป๊อปคนไหนก็ทำออกมาได้ตรงเรฟตรงปก อินฟูในไทยเองก็เป็นผลงานของคุณหมอหลายท่านทีเดียวค่ะ